ปวดขาลองตัวนี้สิ เปิดใจลองรับดูดีนะ
ครับ
ถ้ากินได้ผลแล้วก็ไปบอกต่อแล้วกัน มันปวดหัวเข่าแป๊บๆค่ะ แล้วปวดหลัง
ปวดหลัง
ค่ะ แล้วก็หัวเข่าก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ไปเอ็กซเรย์กระดูกเขาไม่แตกไปเอ็กซเรย์แล้วมันเขียวมันก็เดินไม่ได้เดินไม่ได้มันขาก็แข็งไปหมดเลยมันงอมันงี้ไม่ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้มแบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
ขอโทษนะอย่างลุกอย่างนี้เราลุกไม่ได้
ครับครับ ครับ
ใช่ไหมเราต้อง ค่อยๆลุกแบบเนี้ยค่อยๆลุกแบบเนี้ยคือมันเป็นทรมานนะตายทั้งเป็นเลยนะ
ครับ คือก่อนที่จะกินดีบูนเป็นแบบนั้นเลย
ปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดโอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
ครับ ห้องน้ำห้องท่า โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวม
โอ้เดินสบายเลยนะครับคุณป้าแต่ก่อนนี่ลุกนั่งนี่ลำบากเลยเนาะ
เออ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเลยอย่างนี้ลูก
อ๋อต้องขยับทีละก้าวทีละก้าว
เพราะว่าค่าเรียนผ่าตัดใช่ไหมหมอต้องหมอให้ไปเดินทีละแบบนี้แบบเหมือนเด็กหัดเดินนะแต่ว่าตอนนี้ได้พอไปได้แบบนี้ได้
ครับ อ๋อ โอ้โหสั่งไป3กล่องครับเริ่มทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีกว่าเดิมอ่ะ
รู้สึกมันดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นตั้งแต่
ค่อยๆดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆมัน
ดีเรื่อยๆ กล่องแรกก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
คำว่ารู้สึกดีของคุณแม่นี่คือมันเป็นยังไงครับเดินได้
มัน หายปวดแล้วข้อมันก็ไม่ตึงแล้วมันก็
หายปวด ข้อไม่ตึง
ค่อยยืดได้
ยืดได้
มันก็ไม่เข็ดแป๊บๆที่หัวเข่า
อืมครับ
หัวเข่าก็แก๊กก็แก๊กก็เริ่มมันเทาลง
บรรเทาลงคุณป้าสั่งไป1กล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่ซองที่2อาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบายเลยเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีก2กล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่องหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่าแบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
ครับ <laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับ
ถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยได้สิ
นะครับลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จากที่ต้องถือ walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
คนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เขาเห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับ แนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะ
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
ยอดเลยนะ วันนี้ผมจะมาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีอาการปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับ วันนี้ท่านอาจจะเคยทานแล้วหรือยังไม่เคยทานนะครับ หรืออาจจะยังลังเลสงสัยหรือมีความท้อแท้ใจนะครับ กินมาหลายที่แล้ว รักษาที่ไหนก็แล้วนะครับ ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ให้ทุกท่านลองเปิดใจในส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนผงชนิดเข้มข้นนะครับ สารสกัดนวัตกรรมนะครับ ในการที่จะไปช่วยฟื้นฟูดูแลอาการปัญหาที่ทุกท่าน
ปวดขาลองตัวนี้สิ เปิดใจลองรับดูดีนะ ถ้ากินได้ผลแล้วก็ไปบอกต่อแล้วกัน
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อม และข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อ มักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้น และปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวัน เราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อค อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา